สวัสดีครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับไปดูมีดหมออันดับหนึ่งเมืองไทยนะครับที่ได้รับความนิยมในวงการพระก็คือมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนั่นเองนะครับมีดหมอหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับเขาเรียกว่ามีดเทพศาสตราต้องบอกว่าคนโบราณเนี่ยนะครับเขาเอาไว้ติดตัวเดินเข้าป่านะครับพวกควานช้างนะครับหลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านสร้างมีดหมอขึ้นมานะครับแล้วเข้าป่าเข้าเขาอย่างเงี้ยกันภูตผีปีศาจนะครับมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็จะมีกันหลายขนาดนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นตรงหน้านี่ก็จะมีหลายขนาดมีเยอะเลยนะครับอย่างเล่มนี้นี่ เล่มนี้เป็นมีดควานช้างนะครับเป็นยุคต้นของหลวงพ่อเดิมเลยก็คือเป็นยุคแรกๆยุคแรกๆของหลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านจะไม่ค่อยมีลวดลายนะครับก็คือเขาจะใช้ แหนเงินเนี่ยรัด เห็นไหมครับจะเรียบๆไม่ค่อยมีลวดลายอะไรเท่าไหร่นะครับอย่างเล่มนี้เขาเรียกว่าควานช้างอันนี้เอาไว้ให้พวกนายพรานหรือ ควานช้างนะครับไว้ติดตัวนะครับก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะดึงให้เพื่อนๆทุกคนดู นี่นะครับ อันนี้เอาไว้เดินป่านะครับเดินป่าเดินเขา ป้องกันนะครับอันตรายนะครับก็จะกันได้หมดเลยนะครับอันนี้เป็นควานช้างเล่มใหญ่นะครับส่วนเล่มนี้นะครับ เล่มนี้จะเป็นควานช้างเหมือนกันนะครับแต่เล่มนี้จะเป็นมีดสามกษัตริย์นะครับ สามกษัตริย์ก็ค่านิยมในวงการเล่นหากันก็เล่มหนึ่งก็ประมาณ 500,000 นะครับสี่เล่มที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยนะครับอันตรงเนี้ยเขาเรียกว่ามีดควานช้าง ในวงการก็เล่นกันมูลค่าเล่มหนึ่งประมาณ 200,000 300,000 400,000 500,000 แล้วแต่สภาพนะครับ แล้วส่วนฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นขนาดย่อลงมานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้แบบว่า เอาไว้บูชาอยู่ที่บ้านก็ได้หรือว่าพกติดตัวก็ได้นะครับ เล่มนี้จะเป็นเล่มที่คลาสสิกสุดๆเลยเป็นเล่มที่ผมชอบมากเพราะว่าเล่มนี้เขาเดิมมาก ไม่ผ่านการใช้จะไม่ผ่านการใช้ไม่ได้ต้องบอกว่าคลาสสิกแท้ดูง่ายนะครับเล่มนี้แท้ดูง่าย มีดพ่อเดิมเนี่ยต้องเล่นแท้ดูง่ายๆนะครับนี่เห็นไหม ของแท้เนี่ยนะใบจะเป็นสีขาวๆนะครับอันนี้เขาเรียกว่า หน้าเกี้ยวนะครับเป็นลายหน้าเกี้ยวเห็นไหมฝั่งนี้จะเป็นพญานาคเป็นลายหน้าเกี้ยวนะครับเล่มนี้เนี่ยจะเป็นยุคต้นๆนะครับให้ดูจากลวดลายที่อยู่บนฝักมีดนะครับเห็นไหมลวดลายเนี่ยเขาจะถัก แปลกกว่าชาวบ้านเขาจะถักแล้วจะมีเหมือนลายดอกไม้เห็นไหมครับถ้าเป็น ปกติทั่วไปจะเป็นลายแบบนี้ จะเป็นลายแบบนี้นะครับนี่ทั่วไปจะเป็นลายแบบนี้ แต่อันนี้แปลกตรงที่ว่า ตรงเนี้ยเขาถักลายที่แบบว่าเหมือนดอกไม้อะมันเป็นแบบเห็นไหมว่าไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นยุคเก่ากว่านะครับทรงมีดก็จะแตกต่างกันบางเล่มก็จะอ้วนเห็นไหมครับส่วนบางเล่มก็จะเรียว นะครับให้ดู นี่ บางเล่มก็จะเรียวเห็นไหม จะไม่เหมือนกันเห็นไหมทุกคน ผมชอบมีดแบบอ้วนๆนะครับอ้วนๆก็จะคลาสสิกกว่าทีนี้เรามาดูไซส์เล็กนะครับอันนี้ก็จะเล็กลงมาหน่อยอันนี้เป็นมีดที่ผมพกติดตัวนะครับก็จะไม่เล็กไปแล้วก็ไม่ใหญ่ไปนะครับอันนี้จะพกใส่กระเป๋าได้สบายเลยเห็นไหมครับ ส่วนเล่มนี้ก็จะเป็น3กษัตริย์นะครับทีนี้เรามาดูมีดปากกานะครับนี่อันนี้เขาเรียกว่ามีดปากกา มีดปากกานี่สามารถเอาไว้พกง่ายนะครับก็คือไม่ใหญ่ไปแล้วก็ไม่เล็กไปนะครับอันนี้เอาไว้พกใส่กระเป๋านะครับก็มีอานุภาพเหมือนกันเลย ผมก็จะมีหลายเล่มนะครับมีดปากกา3กษัตริย์นะครับ3กษัตริย์ก็คือเห็นการถักไหมครับเนี่ยเห็นไหม จะเป็นเงินแล้วก็ถักคาดด้วยทองคำนะครับแล้วก็รัดด้วยนาค อันนี้เขาเรียกว่า3กษัตริย์ทรงเครื่องนะครับจะเป็นที่นิยมนะครับที่เล่นกันมูลค่าหลายๆแสนนะครับก็คืออันนี้3กษัตริย์นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเล่มนี้ เล่มนี้เขาเรียกว่าสาลิกา เล็กมาหน่อยก็จะเป็นสาลิกา เล่มนี้ก็ ผมเช่ามา 550,000 นะครับเล่มนี้เช่ามา 550,000 ก็จะประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมทุกคน ยิ่งเล็กยิ่งแพงนะครับมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยยิ่งเล็กจะยิ่งแพงมากอันที่แพงที่สุดในนี้เลยนะครับ เล่มที่มีมูลค่า สูงสุดในนี้นะครับก็คือเล่มนี้ครับ นี่ เล่มนี้ครับ อันนี้เขาเรียกว่ามีดสาลิกาจิ๋วนะครับต้องบอกว่า ในประเทศไทยเนี่ยผมพบเจอแค่เล่มเดียวนะที่เล็กที่สุดนะครับถามว่าเล็กเนี่ยเคยเจอหลายเล่มนะเล็กหลายเล่มณที่นี้ก็คือเล็กประมาณนี้นะครับยังเห็นหลายเล่มแต่ว่าเล็กขนาดนี้นะครับผมเพิ่งเคยผ่านตาแค่เล่มเดียวนะครับส่วนใหญ่จะไม่แท้นะครับผมส่วนใหญ่ที่เจอจะไม่แท้ ถ้าแท้ๆหายากมากนะครับ เห็นไหมว่าจิ๋วเลย จิ๋วเลยใบมีดประมาณ1นิ้วนะครับเล่มนี้ก็ โอ้โห ค่านิยมเนาะครับผมก็ เล่มเป็นล้านนะครับมูลค่าหลักล้านนะครับนี่ ถ้าเล็กอย่างนี้นะครับ เล่นกันเป็นล้านนะครับนะหลักล้านบาทนะครับเพื่อนๆท่านใดมีนะครับสามารถส่งรูปมาขายผมได้นะครับผมรับเช่าทุกขนาดทุกไซส์ทุกแบบนะครับนะอันนี้จะแพงที่สุดนะครับ จะเล่นกันเป็นล้านเลยเล่มเล็กนะครับเล่มจิ๋วนะครับเล่มจิ๋วเลย อันนี้จะแพงมากทุกคนนะครับ อ่ะ วันนี้ก็มาโชว์ให้เพื่อนๆทุกคนดูคร่าวๆนะครับของสะสมนะครับก็ต้องบอกว่า ท่านใดที่ชอบสายมูนะครับหรือชอบพวกไสยศาสตร์นะครับก็ควรที่จะต้องมีมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยพกติดตัวเอาไว้นะครับหรือพกติดบ้านนะครับเพราะเขาเอาไว้กระจัดปัดเป่านะครับภูตผีปีศาจนะครับสิ่งที่ไม่ดีสิ่งชั่วร้ายพวกวิญญาณต่างๆใครโดนผีเข้าเจ้าสิงนะครับก็สามารถใช้มีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับอาราธนาทำพิธีและปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ชั่วร้ายให้มันออกไปได้หมดเลยนะครับถ้าเพื่อนๆทางบ้านท่านใดมีมีดแบบที่ผมโชว์อยู่ตรงหน้านี้นะครับสนใจอยากจะขายนะครับก็สามารถส่งไลน์หรือส่งแชทมาให้ผมดูเดี๋ยวผมจะปักหมุดลิงก์เอาไว้นะครับ ID Line นะสามารถส่งมาให้ผมดูได้ถูกใจรับซื้อตั้งแต่หลักแสนยันหลักล้านนะครับหลักหมื่นมีตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนยันหลักล้านนะครับถูกใจรับเช่าไม่อั้นนะครับท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องอั๋นโอกิด้วยครับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ